สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจะไปทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในการแปลพยัญชนะนะครับในปกสลากนะครับผมคิดว่าในงวดเนี้ยนะครับ ซึ่งปกสลากล่าสุดก็เป็นประมาณนี้นะครับผมคิดว่าทางกองสลากนะครับในงวดนี้นี่นะครับ น่าจะแจกอยู่นะครับเนาะ นะครับกองสลากใจดีนะครับในงวดนี้นี่นะครับผมคิดว่าตัวเลขนี้อยู่ใน หน้าปกสลากนี่แหละนะครับหรือแค่เราว่าจะดูนะครับดู แบบที่เขาให้มานะครับดูเป็นตัวเลขไหนนะครับเนาะเดี๋ยวที่เราจะไปนำไปดูนะครับเนาะผมคิดว่านี่แหละอาจจะเป็นแปลพยัญชนะด้วยนะครับก็มาดูกันว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ หวยเด็ดจัดไปจัดทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณกันดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้วิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวด ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม นั่นแหละครับเนาะในงวดที่แล้วก็พลาดไปรู้สึกว่าสูตรเนี้ยนะครับจะพลาดไป2งวดแล้วนะครับจับคู่นะครับแต่ตัวเด่นยังมาอยู่นะครับตัวเด่นยังมาอยู่นะครับอันนี้ก็คือ ของในงวดที่แล้วนะครับนี่ ซึ่งเด่น4 5 6นะครับเด่น4 5 6ก็ยังติดมานะครับติดมานะครับก็จะมีอยู่2สูตรนะครับ ซึ่งจะจับแบบใหม่นะครับแต่ไอตัวเนี้ยนะครับก็ยังจะจับแบบเดิมอยู่นะครับซึ่งเป็นพยัญชนะตัวสุดท้าย นะครับเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยงวดที่แล้วนะครับ ก็มานะครับผลออก9 3 5เนี่ยนะครับ ก็ยังมานะครับมาในเด่นบนอยู่นะครับเนี่ย นะครับ เพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยครับก็จับคู่ให้นะครับ ก็มี59เนาะซึ่งแยกกันอยู่นะครับซึ่งเขาไม่ได้มาด้วยกันนะครับงวดนี้5กับ9ไม่ถูกกันนะครับก็เลยแยกกันนะครับโดยที่มี3มาขั้นกลางไว้นะครับก็เลยพลาดไปเนาะซึ่งมาดูกันนะครับซึ่งผมจะปรับเปลี่ยนสูตรนะครับแต่เลขเด่นตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับจะปรับตัวที่จะมาจับนี่แหละครับเนาะซึ่งผมจะนำเนี่ยนะครับ พยัญชนะนะครับตัวที่2 3 4นะครับมาให้ดูนะครับมาเปรียบเปลี่ยนยังไงมาดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับก็ปกสลากล่าสุดนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะแปลงปกสลากนะครับก็จะใครมีปกสลากก็ดูไปด้วยก็ได้นะครับเผื่อจะไม่ชัดนะครับเนาะ ก็จะมีพอพานนะครับ แล้วก็พอพานทอธง พอสำเภานะครับสี่พยัญชนะข้างหน้านะครับเอาแค่พยัญชนะนะครับสระไม่เอานะครับ นะครับเพื่อจะดูตรงนี้นะครับ พอพานพอพานนะครับทอธงแล้วก็พอสำเภานะครับแล้วก็สี่พยัญชนะท้ายนะครับก็เริ่มจากเนี่ยครับ ก็คือต่อเต่าสอเสือต่อเต่าลอลิงนะครับ ก็จะเป็นต่อเต่า สอเสือต่อเต่าแล้วก็ลอลิงนะครับลำดับพยัญชนะนะครับลำดับพยัญชนะก็ พยัญชนะไทยนะครับ01จนถึง44นะครับ30 30นะครับพอพานนะครับทอทงก็จะเป็น24เนาะ พอสำเภา32ต่อเต่า21นะครับสอเสือ40แล้วก็21ต่อเต่าแล้วก็36เนาะลอลิงนะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับออกมาแล้วนะครับซึ่ง ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นในฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับนำตัวท้ายนะครับ เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็จะเป็น6เนาะเพิ่มไปก็จะเป็น7ลดแต้มมาก็จะเป็น5นี่แหละครับ5 6 7ยังไงก็ต้องติดมาบนนะครับผมว่ายังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับผมยืนยัน confirm 100% 100% เลยนะครับในงวดนี้นะครับไม่ต้อง 99% แล้วนะครับวนแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันตามสถิติมาแบบนี้แล้วนะครับซึ่งมาเด่นบนนะครับเนี่ย3ตัวยังไงก็มีติดเด่นบนมาแน่นอนนะครับแล้วก็มันจะมีอีกแบบนึงนะครับอีกแบบนึงก็งวดที่แล้วก็มาเหมือนกันนะครับ งวดที่แล้วมันไปชนกันในที่5กับ6เนาะนะครับงวดที่แล้วนี่ อีกแบบนึงนะครับก็คือนำใน4ตัวท้าย ขั้นไว้นะครับนำในหลักหน่วยนี่นะครับ ก็จะเป็น1บวก1นะครับได้2นะครับ แล้วก็บวก6เนาะก็จะได้8ลดแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น7นี่นะครับแบบที่2นะครับเนี่ยเราดูในงวดที่แล้วก็มานะครับเนี่ย0บวกกับ1นะครับแล้วก็บวกกับ5นะครับก็จะได้6 6 5เนี่ย ในงวดที่แล้วก็มา5นะครับ ไอ้แบบนี้ก็5 6 4เนี่ยงวดที่แล้วมาชนกันในที่5แล้วก็6นะครับก็ แล้วแถมยังไปชนกันกับในสูตรนะครับสูตร หน่วยบนนะครับหน่วยบนด้วยนะครับเนี่ยก็เลยได้โชคดีกันไปหลายท่านอยู่นะครับ ก็แล้วตัวไหนจะมาจับกับตัวเด่นพวกนี้นะครับ ก็คือผมเอาในแบบใหม่นะครับก็จะนำในเนี่ยตัวท้ายนะครับ บวกกัน นะครับพยัญชนะตัวที่2 3 4นะครับจะบวกกันนะครับเอาหลักหน่วย ก็เป็น0บวก4นะครับแล้วก็บวก2ก็ได้6เราก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นี่เลยครับเนี่ยลองดูในงวดที่แล้วก็ได้ครับเนี่ย5บวกกับ7บวกกับ5นะครับก็ได้17 7นะครับ8แล้วก็6เนี่ยเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับพอถ้าเราจะมาจับ นะครับ นะครับซึ่งในงวดนี้นะครับจับ พลาดไปนะครับหลุดไปนะครับก็เนี่ย ผมจะเลือกเอาแค่ในงวดที่เป็นปกสลากธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับที่เป็นท่องเที่ยวนี่อันนี้ก็จะเป็นโครงการนะครับเนาะมันก็เลยไม่เข้านะครับ แล้วผมก็จะเลยเลือกเอาแค่ปกสลากนะครับท่องเที่ยวนี่7บวกกับ1เป็น8 8บวกกับ6นะครับก็จะเป็น4 4 5 3 นี่นะครับก็มาจับคู่ 7 ตรงนี้เพิ่มแต้มลดแต้ม เนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับ 7 5 5 7นะครับแล้วในงวดล่าสุดก็ต้อง เป็นตัวนี้นะครับถ้าจะนำ ตัวไหนมาเป็นในหลัก10นะครับ ตัวไหนมาเป็นในหลัก10เอาตามงวดนี้แล้วกันนะครับเอาตามงวดนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งเอาฝั่งนี้นะครับมาเป็นในหลัก10ก็จะเป็น5 6แล้วก็7นะครับ เอา9คู่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเน้นนะครับ ถ้าเกิด2สูตรนี้นะครับแล้วจะเอาในสูตรไหนนะครับผมคิดว่า ผมว่าน่าจะเอาในสูตร ข้างบนนะครับ ข้างบนมากกว่านะครับซึ่ง ผมชอบนะครับเอาที่ผมชอบเลยนะครับก็จะเป็น ในที่ใน5กับ6 5 6แล้วก็8นะครับในหลักหน่วยก็จะมี5 5 5 6 5 7 5 5 6 6 6แล้วก็จะเป็น7 6 5 8 6 8 7 8นี่แหละครับ ในชุดนี้นะครับผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีโอกาสนะครับไม่บนก็มาล่างนะครับแต่สถิตินะครับก็คือน่าจะมาบนนะครับน่าจะมาบนนะครับอันนี้ก็ มาไม่มานะครับอันนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับหรืออาจจะมาล่างก็ได้นะครับไม่แน่นะครับไม่แน่ชุดนี้ อาจจะมาล่างนะครับในงวดนี้นะครับก็เป็นได้นะครับถ้าถามผม ชอบตัวไหนนะครับ นี่เลยครับป้ายทะเบียนรถตามจากงวดที่แล้ว เลขนี้ก็สวยงามนะครับเลขนี้ก็ปกสลากก่อนหน้านี้นะครับ5665นะครับ ก็เป็นไปได้หมดนะครับเป็นไปได้หมดนะครับก็นี่แหละครับ เลือกเอานะครับเลือกนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่แหละในชุดนี้แหละนะครับผมคิดว่ายังไงก็ต้อง ติดมาแน่นอนนะครับไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งนะครับก็แคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มันก็มาเด่นบนนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับตัวท้ายนี่พยัญชนะท้ายนี่เนี่ย7 6อันนี้5เนาะมาในหลัก10อันนี้5 4 5 6มาในหลัก10อันนี้4มาในหลักหน่วยอันนี้มาในหลักหน่วยนะครับอันนี้มาในหลัก10 5อันนี้หลุดนะครับ ก็สถิติส่วนมากก็จะเป็นในหลัก10นะครับตัวฝั่งนี้เนี่ยแต่มัน2ตัวมันไม่เหมือนกันครับมันไม่เหมือนในงวดที่แล้วนี่ให้4 5 6นะครับไอ้ที่2ก็ให้มา5 6เนี่ยไอ้มันต่างกันนะครับแต่มันชนมันที่7นะครับแต่ผมหวั่นๆว่า7ในงวดนี้มันน่าจะไม่มีนะครับหรือมันอาจจะ ไปในที่ในล่างก็ได้นะครับอันนี้ ก็มารอลุ้นกันครับเนี่ย หรือมันจะมา7แบบนี้7 5 7 6 7 8เนี่ย ก็ลองตามดูนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าแล้วครับว่าจะออกตัวไหนในแต่ละงวดนะครับเรามาดูใน ปกสลากใบจริงนะครับซึ่ง เห็นเป็นเลขตัวไหนเนาะนะครับเนาะขออนุญาตซูมนะครับ นี่แหละครับ ซึ่งเห็นสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับนับได้งวดนี้นะครับ นับได้15เนาะนะครับหน้าต่างนะครับ เนี่ย ซึ่งเป็นในงวดที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยลองนับดูนะครับในงวดนี้ออก6415นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับโอเคอันนี้เป็นประตูเนาะนี่นะครับ แล้วมานับในงวดนี้นะครับ เผื่อจะนับได้เหมือนกันนะครับเผื่อมันจะมาเหมือนงวดที่แล้วนะครับ โอ้ทั้งหน้าต่างทั้งประตูจากกันใดไป <laughs> นับข้างบนก่อนนะครับ1 2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18นะครับ18ข้างล่างนี้น่าจะเป็นประตูหรือหน้าต่างนะครับแต่ข้างบนนับได้18นะครับเหมือนสมาชิกที่นับเลยนะครับนับได้18นะครับ แต่ถ้าเป็นข้างล่างนี่ก็เป็น1 2 3 4 5นะครับ5ข้างบน18ข้างล่างเป็น5นะครับก็ไม่แน่นะครับ8 5แล้วนะครับ นับ ประตูข้างหน้านะครับ1 2 3อันนี้ก็ นะครับตีเอาตะเลขเจ้าของนะครับเนาะ <laughs> นี่นะครับ ได้ตัวนี้นะครับ358นะครับป้ายทะเบียนรถเจ้าของนะครับเนาะ นะครับหรือว่าจะมาเลขนี้นะครับ <laughs> นะครับก็ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นเลขไหนได้อีกนะครับจะนับตัวไหนอีกนะครับ ก็คงจะไปเปรียบเทียบกันกับในงวดที่ผมให้ดูนั่นแหละครับเนาะซึ่งเป็น ปกสลากนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนกันนะครับจวนผู้ว่าเหมือนกันรูปภาพคล้ายๆกัน นะครับ ก็เห็นเป็นตัวไหนนะครับอันนี้ก็ตาดีๆนะครับก็ได้เด้อนะครับ ตามดวงตามดวงนะครับดวงใครดีๆเฮงๆนะครับมองเป็นตัวไหนก็เห็นเลขนะครับเนาะ ลองหมุนนะครับ บางท่านก็บอกเห็นอยู่บนหลังคานะครับเนาะ ขออนุญาตหมุนนะครับ หมุนติ้วติ้วติ้วนะครับหมุนติ้วติ้ว ท้องฟ้ามีหรือเปล่านะหมุนเร็วๆดีกว่านะ เห็นไหม มองเป็นตัวเลขตรงไหนได้บ้างนะครับ ตาผมก็บ่ดีแล้วครับเนาะเฒ่าแล้วครับ <laughs> จะตามมาเลขบาร์โค้ดก็ได้นี่ครับ เลขบาร์โค้ดผมเนี่ย นะครับ เพื่อจะโชคดีนะครับ เนี่ยนะครับ38นะครับก็ ลองดูนะครับ ก็ขอให้สมาชิกนะครับทุกท่านโชคดีนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ